กาศโอ้ลมพัดดีใช่พี่น้องอากาศค่ำคืนพี่น้องไปรับลูกสาวกันพี่น้อง
ยอ ไอ้ยอ จะเปิดหน่อยร้อนอ่ะ
ไหนอะเปิดตีเปิดตีเปิดได้เปิดตีกดตัวนึง
จะเปิด
กดลงกดลงกดลงเออกดลงโอเคจะได้จะได้ <laughs> ไปรับแม่น้องเฟรม รถรับส่งกันมาถึงบ้านพี่น้องก็เลย ไปรับอีกทีนึงค่ะ กลางคืน ไฟ เฟรม <laughs> ไฟทางไปแล้วมึงไฟทางไฟทาง ไปเบิ่งไฟทาง ชิวโอ้ยแม่แม่แม่ขาหลุดอีกแล้ว ไฟทางสว่างสวัย ไฟทางสว่างที่ดีไหมเนาะ ชัดไหม
เดียว จะเก่งไหมน่ะประตูอ่ะ
ฮะ ไหน
รถอ่ะ
เก่ง
ใหญ่
เก่ง เก่งครับ
โหเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งไหม
ฮะ
เก่งมากไหม
ไม่เยี่ยมเลยนะ
<laughs> ไม่เยี่ยมเลย
ไม่เยี่ยมเลย ไม่อะไรอ่ะ
ไม่เยี่ยมเลยใช่ไหม
ไม่อะไร
ฮะ
ไม่อะไรเนาะ
โอ้ไม่ได้ขี้ฝุ่น
ไม่อะไร
ไม่ค่อยชัดเจน
อะไรอ่ะอะไร
ปาก
มาใครอ่ะ
<laughs>
ครับพอ
อากาศกำลังดีพี่น้องอากาศดีบ่หนาว อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เปิดแอร์ได้พี่น้องเปิดอะไรเนี่ย เปิด กระจกรถ ให้มันน้ำมันคืนมันร้อนตรงนั้นค่ะ แต่ว่าไฟสว่างสวัยดีพี่น้องเบื้องหลังอะไรโอ้เห็นมั้ย เห็นว่าข้างหลังพี่น้อง ไฟข้างหลัง ไฟไหลไฟสว่างโล่งโจ้งได้ดี ไฟทางสว่างดีมาก บรรยากาศยามค่ำคืน มองนี่ไฟมืดแน่จังเลย นี่ตรงนี้ไฟมืด ไฟสว่างเท่าไหร่
ไม่ด้วยแม่พ่อจะเต็มดวงเลยอ่ะ
โอ้เห็นใช่ไหมลูกเต็มดวงไหม
นะ
เต็มดวงไหม
ดวง
เหรอ เต็มดวงใช่ไหม
นะ
เต็มดวงใช่ไหม
ดวง
จันเต็มดวงน้องเฟรมบอกจันเต็มดวง เปิดอันไฟอันนี้เอาไป ไฟทางสว่างดี กี่กิโลนะกี่กิโลไหมออกจากบ้านเรามานี่3 กิโลได้ไหม ฮะ โอ้ถึงเหรอ ประมาณเท่าไหร่พี่น้องประมาณ4-5 กิโล แต่ว่าทางถนนดีมากพี่น้องดูข้างหลัง ไฟสว่างสบายดี แต่ก่อนมืดนะทางเนี้ยแต่ก่อนเส้นทางนี่มืดมืดตื้อเลยไม่มีไฟเลยค่ะ นี่เพิ่งจะมาทำก็กี่ปีนี่เอง พี่น้องแต่เมื่อทางหลัง งามนะทางหลังดูสิไฟสว่าง ไฟสว่างดีไหมลูก
ระวังดิ
ดูเดี๋ยวข้างหลังมองข้างหลังนี่น่ะไฟสว่างดีดี เอาสวัสดีนะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย